โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์ในไทย เดือนกุมภาพันธ์ 2022 จำนวน 74,489 คัน หรือเพิ่มขึ้น 26.3% แบ่งเป็นรถยนต์นั่ง 22,590 คัน เพิ่มขึ้น 19.1% รถเพื่อการพาณิชย์ 51,899 คัน เพิ่มขึ้น 29.8% และกระบะขนาด 1 ตัน 41,447 คัน เพิ่มขึ้น 33% โดยแต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ สำหรับยอดขายรถปิกอัพในเมืองไทย เดือนกุมภาพันธ์ 2022 มีทั้งหมด 35,722 คัน เทียบเดือนเดียวกันในปีก่อน เพิ่มขึ้น 35.5% โดยอันดับหนึ่งยังคงเป็น Isuzu D-Max แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาเป็นเบอร์หนึ่งในไทยอยู่แล้ว แต่เดือนนี้สามารถทำยอดขายได้สูงมากครับ ปกติจะประมาณหมื่นต้นๆ เดือนนี้ขายได้ 17,030 คัน หรือเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม 4,213 คัน เทียบเดือนเดียวกันในปีก่อน เพิ่มขึ้น 25.7% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 47.7% อันดับ 2 คือ Toyota Revo 13,821 คัน ตามหลัง Isuzu 3,209 คัน เทียบยอดขายกับปีที่แล้ว เพิ่มขึ้น 76.2% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 38.7% อันดับ 3 ได้แก่ Mitsubishi Triton 2,133 คัน ถือว่าครองตำแหน่งนี้ได้ 2 เดือนติดแล้วนะครับ โดยเติบโตขึ้นจากปีก่อน 30.2% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 6% อันดับ 4 ตกเป็นของ Ford Ranger 1,675 คัน ลดลงจากปีก่อน 21% มีส่วนแบ่งในตลาด 4.7% หากการทำตลาดและส่งมอบรุ่นใหม่ได้อย่างเต็มที่ น่าจะสามารถทวงอันดับ 3 คืนได้ไม่ยากครับ อันดับ 5 คือ Nissan Navara 658 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 8% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 1.8% อันดับ 6 ได้แก่ MG Extender 331 คัน ลดลงจากปีที่แล้ว 32.7% และอันดับ 7 Mazda BT-50 74 คัน ลดลงจากปีก่อน 34.5% แชร์ส่วนแบ่ง 0.2% ส่วนยอดขายสะสมตลอดปี 2022 จะมีตัวเลขดังนี้ครับ